ไปเลยไม่ต้องมามองหน้าเชิญ ยังไม่ต้องมามองไปเลย จะทำอะไรก็เธอเลย มองทำไมขูดให้เสร็จแล้วก็นอนจะขูดก็ขูดให้เสร็จแล้วก็นอนซะ เออก็นอนซะ โอเค จะนอนบนนั้นใช่ไหมขึ้นไปเลย ไปแม่จะดูดโคลนข้างล่าง ไป เดี๋ยวเอาหมอนใบนั้นออกให้ นอนไปเลยโอเค แล้วเมื่อกี้เช็ดปากหรือเปล่าวะนะลืมละกินน้ำมา ไม่ต้องมาทำแบบนี้ไม่ต้องมาทำแบบว่าแบ๊วแบ๊วใสๆเราเอาไว้ใจไม่ได้ แล้วอย่างนี้ใครเขาจะมากอดได้ขนาดกับป๊ากับ แท้ๆยังกัดไม่ยั้งเลยอ่ะ ไม่ต้องมาคิดในใจว่าแม่ไม่เลิกพูด แม่จะพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละหมานิสัยไม่ดีอ่ะ ทำตาปิบๆรู้ไหมจำนะทำอีกครั้งหนึ่งนี่คือวัดจริงๆเลยนะถ้ากัดป๊าอีกอ่ะเลือดสาดขนาดเนี้ย รู้ไหม นอนไปเลยนะ นอนซะ ไม่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วเออไปนอนดี สิ้นพุงปิ้นนอนพุงปิ้นนมออกมาโผล่เลย เอ๊ ได้นะ ไม่กลนนะห้ามกลนเสียงดังนะ ห้ามกลนนะนอนได้แล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย Good night นะ มับมับ โอเค Good night จ้า Good night หมาอ้วนนะ <laughs> โอเคโอเคไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนอนนอนนอนโอเคแม่ไม่ยุ่งละไม่กวนละ โอเคนอนไปนอนไปนอนไปไม่กวนไม่กวน เออเท้งตึงไปเออ โอเคโชว์พุงดำๆอ่ะ โอเคนอนซะ เออลุกมาทำอะไร โอ้ นอนโอเค ละเมอปะเนี่ย เออนอนนอนนอน ลุกได้ยัง ลุกได้ยังเนี่ย หืม ลุกได้ยังแม่ไม่เอาขนมปลุกอีกแล้วนะ ไม่มีแล้วนะขนมมาปลุกตอนเช้าอ่ะไม่ลุกก็ไม่ลุกนะ นะ แม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ นะไปแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมตัวลงนะแม่เข้าห้องน้ำก่อน นอนต่อก็นอนไป ไม่มีแล้วนะขนมอ่ะ ใส่รองเท้าเลยนะแม่ใส่รองเท้าให้เลยนะบอกแล้วว่าไม่มีขนมอ่ะ ไม่มีอีกต่อไปเข้าใจ ไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวแม่เตรียมตัวของก่อน แม่ขอกินขนมก่อนแล้วกันอ้วนจะไปอ้วนก็ไปก่อนนะ แม่กินขนมก่อน เรื่องของอ้วน ไม่กินใช่ไหม ไม่กินใช่ไหม กินหรือเปล่า นอนหาทำทานเป็น เดี๋ยวหยิบก่อนอย่าเร่งอย่าเร่งมัน นี่ โอ้โห ช้าช้า เดี๋ยวก็ติดคอ เดี๋ยวไปเอาชิบะมาให้แม่ตัวหนึ่งไปหยิบชิบะมานะชิบะนะ ไม่ใช่นะมันช้างน้อยชิบะชิบะ หาให้เจอข้างหน้าหนูอะ นั่นมันก็อีหมีน้อยนะ อีหมีก็อีหมีเหรอเหรอ ไม่สนละ อ่ะโอเค พอนะ อ่ะไปเตรียมลงได้โอเค อย่า บอกแล้วไงว่าห้ามหือเดี๋ยวนี้พอจบ จะให้อีกดีป่ะให้หนมอีกดีไหม เอาป่ะ ไม่เอาแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม อ่ะไป อ่ะไปรอนะแม่ปิดพัดลมก่อนนะเอ้าแหม บอกให้รอแป๊บเดียวอ่ะ ไปไปไปลงเลยลงเลย อ่ะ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  ไป เออ ไม่รู้ว่าบ่นอะไรหนา บ่นเก่งเหมือนแม่เลยนะอ้วนอ่ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ไม่ผ่าน
อ่ะไปไปก่อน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 แล้วค่อยมาคุยกับตาไปก่อนไป
จะไปเยี่ยว รู้ เสื้อก่อนไหม ร้อนจะออกนะเด
อ่ะไป
ไปร้อนร้อน
ไปเข้าบ้านไปเลยร้อนลูกเข้าไปหาตาปะ
เมื่อ วานเนี่ยแบบเมื่อวาน
แบบว่าเออเด็กดีแบบเมื่อวานเห็นไหมไม่งองแงอ่ะไปหาตาชัยปะ
โอ้
โอ้ย
รู้ป่ะ
<laughs> สะบัดสะวิ่ง
ว่า แมว
อ๋อ อะไรอะเจมไม่มาหรอก
ไปหาเจมไป
หาเจมไหม
หาเจมป่ะ
หิวข้าวแล้วหิวข้าวอ่ะปลาชามไป
ไปเอาชามมา
หิวข้าวหิวข้าว อ่ะเอาชามไปให้ป้าก่อนแล้วตัวเองตามป้าไปเลย
ชามมาชามก่อน
Panda ต้องให้แหกปาก เออ
ไปเข้าครัวเลยเว้ย
ไปเลย คิดว่าคนมาไม่กล้าใช่ไหม วิตามินกับแม่ก่อนมาเลิกสั่งป้าได้ละ อ่ะ นี่ เออไป แม่
อะไรวะ
ไม่งาน
มาจะส่ง
เฮ้อเฮ้อ
ก่อนมาพี่ เหรอ
ป๋าเขาซ่อมรถลูก เดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อน แกล้งเห่าเป็นงั้นแหละโมโหตะลำมึงไม่มาพานป้าเปล่า ฮะพานป้าหรือเปล่าจริงแล้วไม่ได้รำคาญอะไรหรอก เออ ป้าเขาซ่อมรถอยู่ลูก ไม่ต้องเลยแล้วจะมาเห่าแล้วจะมาเอารางวัลอะไรตลกแล้วไม่ได้ทำอะไรดีเลยไปนั่งรอนู่นไปนั่งรอ ไปนั่งรอไม่มี ไม่มีเข้าใจปะ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจถอยหน้าถอยหลังไปนอนรอลุงไป ไปนอนรอลุงไปเมื่อกี้กินไปตั้งหลายชิ้นแล้วไปพอ โอ้ อยากเห็นหน้าหมาจริงๆเลย ไม่ใช่อ่ะ เพิ่งจะ11:30เองรอไปก่อนนะ เอาสตรอเบอรี่แก้เกอร์ไป1 ชิ้น โอ้ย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 โอ้โห คราวนี้พี่ไม่พลาดเดี๋ยวเมื่อกี้แน่ โอ้ยตายแล้วปลาเกะกะปะเนี่ย ปลาเกะกะดารา
เอาดิให้เขาดิ เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
บอกระวังลุงชนไอ้นั่นปลาเขานะ ปลาเข้าไปข้างในเลย เมื่อกี้พลาดไงมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเข้าไป เสียงเหมือนรถลุงเลย
อะไรล่ะครับคุยกันนิดนึงเนาะยิ้มยิ้มหน่อยนะครับเอายิ้มหน่อยค่ะ
<laughs> ยิ้มเห็นฟันหน้าเลย <laughs> นั่นโอ้โหตายแล้ว
ช้าดิ ไม่มีแล้วไม่ต้องเลย
ไม่ต้องไปอ้อนลุงพอแม่สั่งลุงห้ามแถมลุงเขาแถมมาลูกสองลูกตลอดเลยไม้ยาวจะเอาอะไรอีก ฮะ เอานั่งลง หน้าโรงงานคนกำลังเยอะเลยมั้งนาลำ เห็นรถเลือกตั้งเข้าไป นี่แม่ไปเอาน้ำแดงลุงได้เข้าไปขายคนในโรงงานลูก โอเค มาลุงหยุดเดี๋ยวแม่ไปเอาลูกชิ้นไปให้เผื่อพรุ่งนี้ไม้หนึ่งโอเคนะเอาลูกชิ้นก่อน มาวันนี้อันนั้นไปกินพรุ่งนี้ไม่ต้องชะเง้อพรุ่งนี้ลุงหยุดหนูกินน้ำแดงเนี่ย ไม่ใช่อันนั้น <laughs> ไม่ยอมเว้ย
มันจะยอมหรือถ้าเขาไม่ถึงขนาดนั้นแล้ว
อันเนี้ยของพรุ่งนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นก่อนโอเคนะไม่ต้องเลยไม่ต้องมายืนน้ำยิ้มหวาน ไม่ต้องมายิ้มหวานโอเค ไม่ได้จบตู้เลยน้ำแดงเลย ไม่รู้เรื่องต้องเอาไปเก็บวางไว้ไม่ได้เลย แล้วอย่าเตรียมขึ้นบ้านลูก โอเค ไม่ต้องชะเง้อชะงะเดี๋ยวลุงเขาก็ไปแล้วลุงขายของอยู่โอเค จบ